สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิป Pick a Card ของแม่หมอลิลลี่อะแต่ว่าไม่ใช่คลิปเกี่ยวกับความรักนะคะ เป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องทั่วๆไปนะคะ ในหัวข้อเรื่องที่ว่าข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกการ์ดกันดีกว่านะคะว่าคุณจะเลือกการ์ดกองที่ 1 กองที่ 2 หรือว่ากองที่ 3 เนาะ ขอให้กองนั้นๆเป็นข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะคะ ดั่งคำทำนายเนาะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เลือกกองไพ่ที่คิดว่าเป็นกองไพ่ของคุณนะคะ การดูดวงในคลิปนี้นะคะ เป็นการดูดวงรวม เพราะฉะนั้นแล้วดวงอาจจะไม่ตรงกับคุณ 100% นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากรู้ว่าข่าวดีจริงๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้ เป็นเรื่องของคุณ 100% นะคะ แม่หมอลิลลี่รับดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ ID มาสอบถามรายละเอียดส่วนตัวกับแม่หมอลิลลี่ได้นะคะ ค่ะ ไปที่กองไพ่ของคุณได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับชาวกองที่ 1 นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาฟังพลังงานสถานการณ์ตัวตนของคุณช่วงนี้ดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะถ้าพลังงานของกองที่ 1 นะคะ ตรงหรือใกล้เคียงกับพลังงานของคุณ เดี๋ยวเราจะไปฟังกันต่อนะคะว่าข่าวดีที่คุณจะได้รับในเร็ววันนี้มันเป็นเรื่องอะไรนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวลองมาฟังพลังงานชาวกองที่ 1 ก่อนดีกว่านะคะ ใบแรกนะคะเป็น4ดาบเลย ช่วงนี้มันอยู่ในสถานการณ์ที่คุณแบบอยู่นิ่งๆอ่ะอยากอยู่นิ่งๆมากเลย ทั้งที่จริงแล้วนะคะ ตัวคุณเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมมากนะคะ แต่การเข้าสังคมของคุณที่ผ่านมาค่ะ คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันล้าน่ะ ตอนนี้อยากอยู่เฉยๆไม่อยากทำอะไรเลยค่ะแม่หมอนะคะ คือที่ผ่านมาคุณอาจจะต้องต่อสู้ฟาดฟันในเรื่องของการงานค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ปาร์ตี้ก็เยอะมากนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกแบบไม่ค่อยสดใสสดชื่นด้วยแหละ มันก็เลยอาจจะเป็นภาวะที่คุณรู้สึกว่าอยากอยู่เฉยๆนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกเลยค่ะว่ามันอาจจะเป็นสภาวะช่วงหนึ่งเท่านั้นนะ มันอาจจะไม่ใช่ช่วงที่คุณแบบอยากพักตลอดก็ได้ มันอาจจะเกิดมาเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่นานนะคะ คุณอาจจะใช้ชีวิตหนักหน่วงไปหน่อย ช่วงนี้ก็เลยอาจจะเหนื่อยๆเหนื่อยๆอยากจะพักนะคะ แต่คือช่วงที่ผ่านมามันเป็นช่วงต่อสู้ของคุณที่คุณอาจจะรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยแล้วมันไม่ค่อยดีกับคุณเท่าไหร่นะ เพราะมันมีไพ่เดทเกิดขึ้น ตัวคุณนะคะจริงๆแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีเสน่ห์แพรวๆหน้าตาดีมากๆนะคะ เพราะว่าในหน้าไพ่พลังงานของคุณนะคะ มีทั้งThe Star แล้วก็ Queen ถือไม้เท้ามี The Empress นะคะ ค่อนข้างเป็นคนที่มีการงานที่ดี หน้าตาที่ดี พูดง่ายๆก็ค่อนข้างที่จะมีครบในทุกๆด้านนะคะ ฐานะดีมากเลยใต้สำรับเป็น 10 เหรียญนะคะ คุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่าชอบความมั่นคงให้กับชีวิตตัวเอง เป็นคนที่ สร้างแบบซื้อคอนโด ซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อทรัพย์สินอะไรเงี้ย คือคุณมีเป้าหมายแบบนี้ในชีวิตค่อนข้างที่จะ มั่นคงนะ แต่ว่าตัวคุณอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้อาจจะเจอกับสภาวะความรักที่มันไม่ค่อยที่จะ แฮปปี้เท่าไหร่ ต้องพูดแบบนี้นะคะ เพราะว่ามีไพ่ The Lover กับไพ่5ถ้วยเกิดขึ้น มันอาจจะมีความเซ็งเล็กๆแหละ ถามว่ามีคนคุยเยอะไหม คุณมีคนคุยเยอะมากนะ เพราะว่าด้วยเสน่ห์อันแพรวๆของคุณนะคะ คุณเป็น The Star เป็น The Empress เป็น Queen ถือไม้เท้า แน่นอนมีคนเข้าหาคุณเยอะ หน้าตาดี มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงในวงสังคมของคุณ แต่ว่าอย่างที่บอกแหละค่ะ คุณอาจจะอยู่ในช่วงที่แบบ ท้อไม่ใช่ท้อสิ เขาเรียกว่าเหน็ดเหนื่อยจากการต่อสู้จากการทำงานจากปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยอาจจะทำให้คุณแบบรู้สึกว่า ไม่ค่อยถึงจะมีคนคุยเยอะแต่ว่ายังไม่มีใครแมทกับคุณได้ 100% น่ะแต่ก็ยังเก็บไว้อยู่นะ ก็พูดง่ายๆว่าอาจจะให้ความสำคัญในเรื่องของความรักค่อนข้างที่จะ ยังไม่เลือกใครมากกว่า เพราะว่า The Lover จริงๆคุณก็เป็นนักรักคนหนึ่งนะ ก็มีคนคุยเยอะ แต่ว่าอาจจะอยู่ในสภาวะที่ฉันแบบเหนื่อยอยู่ ก็เลยอาจจะมีสภาวะที่แบบมันไม่ค่อยแฮปปี้มากเท่าไหร่ประมาณนั้นนะคะ ถ้าพลังงานของคุณตรงหรือใกล้เคียงกับกองที่1 เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อดีกว่านะคะว่าข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วนี้มันจะเป็นข่าวอะไร สำหรับชาวกองที่1นะคะ ข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะเดี๋ยวลองมาฟังกันนะคะว่ามันจะเป็นข่าวดีแบบคุณโอเคหรือเปล่าเนาะ ต้องบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่อย่างที่บอกอะค่ะ คุณอาจจะมีคนที่เข้ามาคุยกับคนหลาย มีคนเข้ามาคุยกับคุณหลายๆคนนะคะ คนที่เข้ามาก็คุณรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ไม่ได้แบบชัดเจนกับคุณมากหรือเขาไม่ได้แบบ ตรงสเปคคุณมากอะ บางคนก็เด็กกว่า บางคนก็ด้อยในด้านเรื่องของความคิดมากกว่า หรือเป็นคุณไม่ชอบอะคุณชอบ คนที่แบบเหมือนคุณน่ะมีความคิดในเรื่องของการสร้างฐานะที่ค่อนข้างจะมั่นคง คุณไม่ชอบคนที่แบบจีบเล่นๆเรื่อยไปลอยมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายคุณไม่ชอบนะ คือคุณจะสามารถจะตัดคนพวกนี้ออกไปได้โดยแบบรวดเร็วมากนะ มันถือเป็นข่าวดีนะ แต่คุณอาจจะ บางคนคุณก็ชอบเขานะ คุณก็อาจจะรู้สึกว่าฉันเลิกอกหักละ ฉันเลิกคุยกับคนพวกนี้ละ รู้สึกว่ามันพัฒนาไม่ได้เลยนะคะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นที่แม่หมอเห็นชัดเจนเลยก็คือคุณจะสามารถตัดพลังงานของใครหลายๆคน ที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะไปต่อได้อย่างรวดเร็วในเวลาอันใกล้นี้นะคะ แต่ก็มีเอฟเฟกต์ก็คืออาจจะรู้สึกอกหักเล็กๆนะคะ แต่ว่าสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากที่คุณตัดคนที่แบบมันไม่ใช่ออกไปแล้วนะคะ คุณจะ นิ่งขึ้น จะรู้สึกว่าเลือกมากขึ้น และจะได้พบคนที่เป็นสเปคของคุณ ที่จะเข้ามามอบความยุติธรรมให้กับคุณ หรืออีกนัยยะหนึ่งนะคะสำหรับบางคนที่มีในเรื่องของคดีความที่ต่อสู้กันมานาน ต้องพูดแบบนี้นะ แล้วนิ่งไปสักพักนะคะ คุณมีโอกาสที่จะชนะนะ มีไพ่ The Star ขึ้นคู่กับ Justice นะคะ แม่หมอหมายถึงคนที่อาจจะมีเรื่องของคดีความนะคะ ที่ ทรงๆมานานละเงียบไปนานละที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องชนะสักทีละข่าวดีก็คือ คุณจะมีโอกาสมีความหวังที่จะชนะคดีความค่อนข้างสูง หรือมีคนที่เก่งมาช่วยคุณในเรื่องของคดีความนะ กองที่ 1 ก็จะมีข่าวดีประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยว แม่หมอเปิดไพ่พี่นางฟ้า ให้คำแนะนำสำหรับชาวกองที่ 1 เพิ่มเติมดีกว่าเนาะ ก็ถือเป็นข่าวดีนะ มันก็ตัดคนที่ไม่ใช่ออกไป ข้อ 2 ก็ได้เจอคนที่เป็นสเปคแต่ว่ามันอาจจะนิ่งก่อนที่จะเจอ แล้วก็อาจใครมีคดีความก็อาจจะชนะมีโอกาสได้รับชัยชนะค่อนข้างสูงนะคะ ใบแรกนะคะ within the next few months นะคะเนี่ย คุณจะสามารถทำได้โดยเร็วเนี้ย เร็วนะ 4-5 เดือนคุณจะตัดคนที่มันไม่ใช่ออกไป แล้วคุณก็มีโอกาสได้เจอคนที่แบบเป็นสเปคของคุณจริง ๆ แล้วก็เรื่องคดีความนะคะ ก็มีโอกาสที่จะชนะภายใน 4-5 เดือนนี้ มันก็เป็นสิ่งดีๆเนาะ ใบที่ 2 yes นะคะ confirm ว่าใช่ ต้องพูดแบบนี้ ใบที่ 3 นะคะ not the right time ช่วงนี้อาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลา อย่างที่บอกอะค่ะ คุณจะรู้สึกเซ็งๆ อึมๆ ครึมๆ อยู่ หรือถ้าคดีความมีคดีความมันก็นิ่งอยู่ไง แต่ว่าถ้าใคร มีคนคุยเยอะแยะมากมาย แต่ว่ารู้สึกว่าไม่เห็นเจอใครที่แบบเป๊ะๆ ตรงใจสักคน คุณอาจจะรู้สึกเบื่อๆ เนาะ ก็อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลา แต่ว่าอีก 4-5 เดือนก็อาจจะเป็นช่วงเวลานั้นแล้วนะ ใบสุดท้ายนะคะ unlikely นะคะ อะไรที่ไม่ใช่ก็ตัดไปนะคะ ไพ่พี่นางฟ้ามายืนยันอีกเสียงหนึ่งเลยนะ ตัดคนที่ไม่ใช่ออกจากชีวิตนะคะ เพื่อที่จะทำให้พลังงานคุณนะคะมันดีขึ้นนะคะ เพราะเรารู้สึกว่าถ้าเราคุยกับคนที่ไม่ใช่ มันก็ทำให้เราหงุดหงิดอารมณ์เสียไม่ happy ใช่ไหมมันก็จะทำให้พลังงานเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็ตัดคนที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ออกไปดีกว่านะ อยู่นิ่งๆเฉยๆดีกว่าหงุดหงิดนะ ว่าไหมชาวกองที่ 1 ค่ะคำทำนายก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็บ๊ายบายเนาะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกองที่ 2 นะคะ ลูกดวงของแม่หมอลิลลี่นะ ตอนนี้แม่หมอได้เปิดไพ่พลังงานตัวตนสถานการณ์ของกองที่ 2 ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่าว่าพลังงานจะตรงกับพลังงานของคุณสถานการณ์ของคุณหรือเปล่า ถ้ากองที่ 2 นะคะ ไม่ตรงหรือไม่ใกล้เคียงยังไงก็ให้ไปฟังกองอื่นๆดูนะ แล้วก็เลือกกองไพ่ที่คิดว่าใกล้เคียงตรงที่สุดกับเรื่องราวของคุณดีกว่านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่านะคะสำหรับชาวกองที่ 2 นะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นคนที่แข็งแกร่งมาก แล้วก็เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีโชคลาภในตัวเอง ต้องพูดอย่างนี้นะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณได้รับอะไรโชคดีในชีวิตเนี่ยค่ะ ก็คือพลังงานของตัวคุณเองนะคะ คุณค่อนข้างจะเป็นคนที่ มีพลังงานหนักแน่นนะคะไม่เชิงโดดเดี่ยวนะ ต้องพูดแบบนี้เป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วในชีวิตคุณน่ะแทบจะไม่ได้ต้องการคำปรึกษาอะไรจากใครเลย ค่อนข้างจะเป็นคนที่พึ่งตัวเองได้เยอะนะคะ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่แข็งแกร่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีพลังงานที่ ใหญ่อะใหญ่ แล้วก็เป็นคนที่มีความคิดที่แบบมันเหมือนแบบ ไปข้างหน้าอยู่เสมอ มีอะไรใหม่ๆ เป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะมีความมั่นคงไม่ค่อยอ่อนไหวนะคะ แต่ในช่วงอารมณ์ช่วงนี้นะคะ บอกเลยว่าคุณอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่ค่อนข้างอ่อนไหวมาก เช่น เมื่อก่อนคุณอาจจะไม่เคยเป็นเลยนะคะ ซึ่งมันอาจจะเกิดจากคนที่คุณดิวด้วยก็ได้มีผลนะคะ เพราะว่ามีทั้ง The Lover The Chariot คนคนนี้มีความแตกต่างกับคุณนะคะ เขาเข้ามาทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวนะคะ ลักษณะของเขานี่อาจจะเป็นคนที่แบบ แตกต่างจากคุณมาก เช่นอายุแตกต่าง ศาสนาแตกต่าง ระยะทาง แล้วก็หรือเป็นเรื่องอาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรือคนที่แบบคุณรู้สึกว่าเขาแบบ ลึกลับอ่ะมันเป็นคน คือคุณอ่ะเป็นคนที่แข็งแกร่งใช่ไหมคะพอเจอคนนี้คุณรู้สึกได้เลยว่ามันมีพลังงานอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณให้ความสนใจกับคนคนนี้ทั้งที่คุณไม่เคยให้ความสนใจกับคนคนนี้มาก่อนนะคะ แต่ว่าภาวะอย่างเงี้ย ภาวะที่คุณเจอเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกแบบ ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะคลุมเครือ เพราะมันไม่ใช่ความสัมพันธ์หรือเหตุการณ์ที่มันชัดเจน คุณเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันชัดเจนเด็ดเดี่ยวนะ แล้วก็ไม่ชอบอะไรที่ทำมาให้คุณหวั่นไหว พอคุณอยู่ในสถานการณ์แบบเนี้ย คุณไม่ชอบตัวเองในภาวะแบบนี้เลย ต้องพูดแบบเนี้ย แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่เดทเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสถานการณ์ร้ายๆแย่ๆเนี่ย มันกำลังจะจบลง แต่ถามว่ามันแย่มากขนาดนั้นไหม ก็ไม่เชิงนะทุกคน มันอาจจะเป็นเพราะคุณอะเป็นคนที่สว่าง แต่พอคุณเจอกับเหตุการณ์ที่มันอึมครึมอะ คุณก็เลยรู้สึกไม่แฮปปี้มากกว่านะ แต่ตัวตนของคุณอย่างที่บอกอะค่ะ ว่ามันเป็นคนไม่ใช่หวั่นไหว เพราะฉะนั้นแล้วคุณแค่อาจจะใช้เวลา ในการแบบคิดตรีตรอง แต่คุณอาจตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่ยังคิดไม่ออกหาหนทางไม่ออก แต่ว่าใกล้แล้วอะ เดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะ ถ้าพลังงานของคุณตรงหรือใกล้เคียงกับกองที่2 มาฟังหัวข้อวันนี้ดีกว่าว่า ข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้มันคือข่าวอะไรเนาะ ข่าวดีในเร็ววันนี้สำหรับชาวกองที่2นะคะ ตอนนี้แม่หมอลิลลี่ได้เปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลองมาฟังกันดีกว่านะคะ ว่าข่าวดีที่ว่ามีเรื่องอะไรบ้างสำหรับชาวกองที่2อย่างที่บอกอะค่ะ อารมณ์คุณน่ะจะอยู่ในช่วงแบบหม่นๆนะคะ มันไม่ชัดเจน คนที่มาจีบหรืออะไรเงี้ย คุณก็แบบ เฮ้ย คนเนี้ยมาทำให้หัวใจคุณปั่นป่วนทั้งที่ปกติอะ ไม่มีใครทำให้คุณหวั่นไหวได้ง่ายมาก คือเข้าใจป่ะ คือคนเป็นคนที่แข็งแกร่งมั่นคงอะแต่พอมาเจอคนคนนี้มันมีความรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เขาแบบมีอะไรที่ทำให้คุณแบบ เหงาคิดถึง มีความแปรปรวนทางอารมณ์เนี่ย คุณไม่ชอบภาวะแบบนี้นะ แต่ข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือ เขาคนนี้อาจจะเข้ามาเป็นคู่ของคุณในเร็ววันนะ จากไม่ชัดเจนมีข้อสงสัยอาจจะกลายเป็นความชัดเจนนะคะ เมื่อก่อนตัวคุณเองอาจจะเป็นตัวเลือกของเขานะ หรือพูดง่ายๆว่า ต่างคนต่างมีตัวเลือกอะแต่สุดท้ายแล้วอะถ้าคุณได้เจอกัน คุณอาจจะได้เจอคนคนนี้แล้วเขาอะจะเข้ามาทำให้คุณอาจจะเคยขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะนอกจากขอให้งานเข้าปังๆแล้วคุณอาจจะขอแบบขอให้เจอคู่แท้สักทีนะคะสำหรับใครที่เคยขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ตอนนี้ใกล้ละ หมายถึงว่าคุณกำลังจะได้พบได้เจอแล้วก็คืออยู่ในภาวะที่แบบเหมือน on relationship in relationship มันจะได้มีการพบปะนะคะ คนคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีคู่ดีกว่าอยู่คนเดียว ต้องพูดแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแม่หมอจะขอสรุปข่าวดีสำหรับชาวกองที่2นะคะ คนที่คุณรู้สึกว่าเขาแบบไม่เลือกไม่ชัดเจน เขามีโอกาสที่จะเลือกคุณและชัดเจนกับคุณมากขึ้น ซึ่งตัวนี้อาจจะเป็นบางคนที่ สิ่งนี้อาจจะเป็นบางคนที่ไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาว่าแบบขอให้คู่คุณปรากฏขึ้นสักทีและขอให้คุณได้พบได้เจอนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ แม่หมอขออวยพรแล้วกันว่าขอให้ชาวกองที่2ได้คู่อย่างที่ตั้งใจหวังนะคะ จากพลิกจากความมืดมนครึ้มๆเป็นความสดใสนะคะ จากสิ่งที่คุณว่าเคยสงสัยว่าฉันจะมีคู่หรือเปล่า มันจะมีอะไรแอบแฝงไหม เขาจะเป็นคู่เวรคู่กรรมไม่นะคะ คุณกำลังจะได้เจอคู่ของคุณนะคะ จากสิ่งที่คุณเคยขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเนาะ นะเดี๋ยวแม่หมอจะมาเปิดไพ่ ที่นางฟ้าแนะนำสำหรับชาวกองที่2ดีกว่า ใบแรกนะคะ remain positive นะคะ อย่าเพิ่งคิดร้าย คืออย่างที่บอกล่ะค่ะว่าคุณอาจจะไม่เคยเชื่อว่าแบบจะมีคู่แบบนี้จริงๆ เคยเคลือบแคลงสงสัยว่าเฮ้ยการมีคู่อ่ะมันดีกว่าการอยู่คนเดียวยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จริงๆแล้วอะค่ะ การมีคู่นะ ถ้าเราจะมีก็คือต้องมีคู่ที่มันคอยมา สนับสนุนกันนะคะ เป็นคู่บุญ เอาพูดแบบนั้นคุณมีโอกาสได้เจอคู่บุญ ซึ่งคุณตัวคุณเองเคยสงสัยว่าแบบเอ้ยการไม่มีคู่มันดีกว่าหรือเปล่านะคะ ก็คืออยากให้คิดบวกว่าจริงๆแล้วการมีคู่ที่ support กันอะมันดีกว่าอยู่คนเดียวนะ ใบที่2นะคะ Ask for help ask for help from other นะคะ from other ก็คือประมาณว่าแบบ คืออย่างที่บอกค่ะ ตัวคุณสงสัยว่าคนนี้ใช่หรือเปล่า คนนี้ดีกว่าอยู่คนเดียวหรือเปล่านะคะ ก็ไพ่พี่นางฟ้าบอกว่าลองปรึกษาคนรอบตัวนะคะ หรือจะปรึกษาแม่หมอลิลลี่ก็ได้นะคะ แม่หมอลิลลี่รับดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์มาสอบถามกันได้นะใบที่3 improving health นะคะ คือต้องคอยสังเกตตัวเองนะคะ ว่าการเขาอะเป็นคนที่ทำให้ชีวิตคุณสดใสจากความรู้สึกอึมๆครึมๆได้จริงหรือเปล่านะคะ ถ้าใครอยู่ในความสัมพันธ์และรู้สึกว่าทำให้ชีวิตมันมีพลังบวกก็ควรเก็บเขาไว้ คือคิดแค่นี้ก่อนนะ ทุกอย่างมันก็คือจะแบบ ทำให้ชีวิตเราขับเคลื่อนไปได้ดีก็คือเราต้องมีพลังงานดีๆก่อนเนาะ Helpful people เนี่ย ปรึกษาคนอื่นได้นะ อย่างที่บอกละค่ะ ถ้าตัวเองรู้สึกไม่แน่ใจ ทั้งที่อดีตคุณอาจจะมั่นใจในตัวเอง แต่พอมาเจอคนนี้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันใช่เหรอ มันไม่เหมือนอย่างที่ฉันเป็น คือพูดง่ายๆ ตัวคุณอะเริ่มแบบไม่เป็นตัวของตัวเองอะมันรู้สึกว่าต้องการที่ปรึกษาแล้วแหละ คำทำนายกองที่2ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้เจอคู่คนนี้จริงๆทักทีนะ แม่หมอขออวยพรนะคะว่า จากตัวเลือกอะมันจะกลายเป็นตัวจริงละ ก็ขอให้ชาวที่2แฮปปี้กับคนคนนี้นะคะ คนที่เป็นคู่ของคุณ คนที่คุณไม่แน่ใจขอให้มีอภินิหารหรือเหตุการณ์ที่ทำให้พิสูจน์ได้ว่าเขาคือคนที่ใช่เร็ววันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกองที่3นะคะ ลูกดวงของแม่หมอที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ ตอนนี้แม่หมอได้เปิดไพ่พลังงานตัวตนของคุณให้เรียบร้อยแล้วสำหรับชาวกองที่3เดี๋ยวลองมาฟังกันดีกว่านะคะ ว่าพลังงานตัวตนสถานการณ์กองที่3จะใกล้เคียงกับพลังงานของคุณหรือเปล่านะ ถ้าใช่เราก็ไปฟังกันต่อนะคะ วันนี้นะคะ ก็จะเป็นหัวข้อเรื่อง ข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะคะ แต่ถ้าพลังงานกองที่3ไม่ตรงไม่ใกล้เคียงยังไงนะคะแม่หมอก็ให้แนะนำไปลองฟังกองอื่นๆนะ เพราะว่าวันนี้แม่หมอทำมาด้วยกัน3กองไพ่อยากจะให้เลือกกองไพ่ที่คิดว่าใกล้เคียงที่สุดละกันเนาะ เดี๋ยวมาฟังกันนะคะ ตัวคุณนะคะแม่หมอมองเห็นถึง คนโสด1อัตราละนะคะที่มาเล่น คือถามว่าทำไมมองเป็นคนโสดเอาจริงๆอ่ะไพ่มันก็บ่งบอกนะว่ามันมีลักษณะของความมีเนื้อคู่นะมีเนื้อคู่จริงๆแต่จริงๆแล้วคุณอ่ะเป็นคนที่เลือกคนยากมากคือคุณมีความสุขได้ด้วยตัวเองแต่ลึกๆอ่ะคุณรอคอยใครคนนั้นอยู่นะต้องบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่รอใครคนใด ไม่ใช่สิใครคนหนึ่งจะกลับมาแบบทำให้คุณมีความสุข ทำให้คุณมีความมั่นคง ลึกๆคุณเชื่อในเรื่องของการมีคู่นะคะแต่ว่าถามว่าสภาวะตอนนี้ของคุณเป็นยังไงบ้าง คุณเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็เป็นคนที่ มีทั้งความเพียบพร้อมเป็น The Empress เป็น The World อะคือมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เป็นคนที่มีพลังงานบวกมากๆนะคะ แล้วเชื่อในเรื่องของเนื้อคู่นะ ตัวคุณนะคะก็ต้องการคู่ที่มันมาคอย support 10เหรียญเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของความมั่นคงทางด้านของเรื่องการเงินการงานด้วย เพราะฉะนั้นแล้วคุณจะเลือกคบเฉพาะคนที่รู้สึกว่าเขาจะมาคอย support ในเรื่องของความรู้สึกการเงินการงานด้วยนะคะ ไม่ใช่คบใครก็ได้ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าถ้าเข้ามาแล้วแบบไม่ดีก็อยู่คนเดียวดีกว่าเนาะเป็นคนที่ค่อนข้างเลือกมาก แต่ว่าเลือกมากก็จริงนะ แต่ว่าคุยได้กับทุกคนนะคะ แต่คุณไม่ได้แบบจริงจังกับใครอะสภาวะตอนนี้คือ ฉันรอคนที่ใช่ของฉันอะแต่ฉันก็คุยได้กับทุกคนอะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีพร้อมทุกอย่างแล้ว อาชีพที่แม่หมอเห็นนะ เป็นคนที่มีความคิดไอเดียดีมากๆนะคะ อาจจะเป็นครีเอทีฟหรือคนที่ใช้ความคิดนะคะ ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะเป็นคนที่ คิดอะไรใหม่ๆอยู่เสมอ ชอบเดินทางไปที่ใหม่ๆ ชอบงานเลี้ยงงานสังสรรค์ ชอบพบปะผู้คนพลังงานของกองที่ 3 ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าพลังงานตรงหรือใกล้เคียงกันนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันต่อนะคะ ว่าข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็ววันนี้มันจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ สำหรับชาวกองที่ 3 นะคะ ตอนนี้แม่หมอได้เปิดไพ่ให้แล้วนะคะ ข่าวดีที่คุณจะได้รับในเร็ววันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่านะ ตอนแรกก็อยู่ในภาวะที่แบบตกใจเหมือนกันว่าแบบหน้าไพ่แบบดราม่าเหมือนกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวแม่หมอจะอ่านเท่าที่แบบ ให้มันกลายเป็นดีหรือให้มันซอฟลงที่สุดก็ได้นะ ให้มันรู้สึกแบบโอเคมันเป็นข่าวดีจริงๆอะ คือจากภาวะที่คุณรู้สึกว่าคุณอยู่กับตัวเองมาสักพักหนึ่งแล้วอะค่ะ คุณรู้สึกว่าช่วงนี้มันเริ่มที่จะแบบ เหงาๆแบบไม่อยากจะแบบเก็บตัวเท่าไหร่แล้วนะคะ ข่าวดีที่คุณจะได้รับคือคุณจะสามารถ balance ชีวิตได้ดีมากขึ้นนะคะ จากสภาวะที่คุณรู้สึกว่าคุณรู้สึก อย่างที่บอกเอาจริงๆนะ ตัวคุณอ่ะอาจจะรอคอยใครสักคนเข้ามาในชีวิต แต่พอคุณรู้สึกว่า มันไม่ได้เจอคนแบบที่คุณ รอคอยอ่ะคุณก็แบบอยากจะเก็บตัวแล้วมันอาจจะเกิดภาวะที่เขาเรียกว่า มีอารมณ์แบบเหงาบ้างเศร้าบ้างนิ่งบ้างนะคะ แล้วก็มองไม่เห็นเลยว่าจะแบบเจอเมื่อไหร่อะค่ะข่าวดีที่ว่า คุณจะสามารถที่จะหลุดจากอารมณ์นั้นได้ อารมณ์หมุนๆอารมณ์ขุ่นๆมัวๆนั้นได้ แล้วก็กลับมา balance ชีวิตได้ดีมากขึ้นนะ ก็มีการที่แบบออก ไปเจอผู้คนออกไปแบบเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมากขึ้นนะคะ คุณจะมีโอกาสได้เริ่มอะไรใหม่ๆมากขึ้น จากสภาวะที่คุณรู้สึกว่า มัน เศร้ามันซึมมันเสียใจมันเหงามันนิ่งมาสักพักละตัวคุณจะ balance ชีวิตได้ดีมากขึ้นนะคะมันอาจจะหลุดจากอารมณ์เซ็งๆเบื่อๆนะอย่างที่บอกละค่ะมันเป็นช่วงช่วงหนึ่งไม่ได้เป็นแบบตลอดเนาะข่าวดีก็คือคุณจะสามารถจะหลุดจากอารมณ์ที่คุณรู้สึกขุ่นมัวตรงนี้ได้แล้วกลับไปเริ่มใหม่นะคะ ก้าวใหม่ได้ พูดง่ายๆว่าใครที่อยู่ในสภาวะอารมณ์ที่มีแบบนี้อยู่ที่แม่หมอพูดไปคุณจะมีโอกาสได้หลุดจากสภาวะแบบนี้และไปเริ่มอะไรใหม่ๆเช่น บางคนอาจจะได้งานใหม่ ที่เคยไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางคนก็คืออาจจะ ได้ไปต่างประเทศบางคนหมายถึงว่าไปทำงานต่างประเทศนะคะหรือบางคนอาจจะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะจากหน้าไพ่อะที่คุณอาจจะรอคอยแล้วรู้สึกว่าท้อกับมันมาสักพักอะ ก็จะประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวแม่หมอมาเปิดไพ่ จากพี่นางฟ้าแล้วกันนะคะ ใครที่เงินตึงเงินขาดนะคะก็อาจจะหมุนเงินได้นี่เป็นข่าวดี ที่แม่หมอเห็นอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เงินตึงเงินขาดมาสักพักแล้วนะคะคุณก็มีโอกาสที่จะหมุนเงินได้ดีมากขึ้น เพิ่งมาเห็นก็ใช่ ใบแรกนะคะ Peaceful Resolution ก็อย่างที่บอกละค่ะอยากให้ตั้งสติดีๆเพราะว่ามันเหมือนว่าตัวคุณที่ผ่านมาอยู่ในช่วงที่แบบเหมือนอมทุกข์อะเศร้าเหงาอาจจะเป็นเพราะภาวะการจับจ่ายใช้สอยที่เกินตัวก็ได้นะคะเงินตึงก็พูดง่ายๆแต่ข่าวดีที่จะได้เกิดขึ้นก็คือมันจะมีการหมุนเงินได้ดีมากขึ้นนะคะแล้วก็มีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆได้ทำงานใหม่ๆที่ได้เงินเพิ่มที่ได้แบบ บวกหนึ่งเพิ่มอะอะไรประมาณนี้ ใบที่2 There's something better นี่ไงคะกำลังจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะจากอดีตที่อย่างที่บอกว่าอาจจะเจอกับสภาวะปัญหา get more information แต่ว่าอย่างที่บอกละค่ะว่าอาจจะต้องรอค่อยๆขยับไปเพราะสิ่งที่แม่หมอเห็นก็คือ เงินตึงเยอะแล้วมันเหมือนค่อยๆดีขึ้นอ่ะมันไม่ใช่แบบดีแบบก้าวกระโดดนะแต่ก็ถือเป็นเรื่องข่าวดีนะคะเป็นสิ่งดีๆใบสุดท้ายนะคะโรแมนต์อ่ะ คุณอาจจะ มีความสุขมากขึ้นคำว่าโรแมนต์คือก่อนหน้าอาจจะรู้สึกเหงาเศร้าแล้วมันเหมือนคุณสามารถผ่อนคลายอารมณ์ตัวเองให้มันดีขึ้นได้อะมันบางทีอะการที่เราโรแมนติกอะไม่จำเป็นว่าโรแมนต์กับคู่ก็ได้นะคะมันอาจจะเป็นอารมณ์สุนทรีที่เกิดขึ้นกับตัวคุณจากอารมณ์ที่มันซึมเศร้าเหงาเงี้ยมันอาจจะดีขึ้นนะ อ่ะคำทำนายของกองที่3ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้ค่ะคืออาจจะแบบมีเสียงรบกวนนิดนึงเสียสมาธิไปบ้างแต่ถ้าผิดพลาดประการใดแม่หมอขออภัยด้วยนะ อ่ะก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ